สวัสดีค่ะแม่ขวัญจ้ะ เดี๋ยวมาทำผัดพริกแกงหมูไม่แม่ขาหมูค่ะ เนี่ยค่ะเป็นขาหมูเป็นขาหมูเขาเลาะออกจากกระดูกแล้วค่ะก็แพ็คมาอย่างนี้เลย แล้วเขาจะหมักเกลือมาแล้วจ้ะ หมักเกลือมาแล้วเรียบร้อยก็จะ เค็มๆหน่อยเวลาเรา เวลาเฮาเฮ็ดเนาะก็จะ ลดเกลือจ้ะ เห็นไหมเขาเลาะออกจากกระดูกเรียบร้อย เนี่ยเป็นขาหมูค่ะ ก็จะมาหั่นกัน ชิ้นพอประมาณ พอคำอะค่ะชิ้นพอคำ เสียงแมวค่ะเงี้ยวเงี้ยวแมวกับหมาอยากกินน้ำ ก็จะประมาณนี้ ขอกินตลอด แต่ว่ามันเข้มแล้วค่ะแมวแมวบ่แมวบ่ชอบแต่ว่าลีโอนี่ กินเรียบ ลีโอชอบ กับหั่นเสร็จก็หอมค่ะสักสองหัวก็ได้แล้วแต่ชอบจ้ะ หอมก็ เราก็จะหั่นแล้วแต่มักค่ะหั่นยาวหรือหั่นเต๋าจั่งซี้ก็ได้จ้ะ หั่นยาวหรือหั่นเต๋าก็ได้ ก็ตั้งกระทะจ้า น้ำมันลง ก็พริกแกงลงจ้ะ พริกแกงถ้าชอบนั่นก็ใส่มักเผ็ดก็ชอบเติมพริกแล้วก็เติมกระเทียมเพิ่มก็ได้จ้ะ ผัดหอมๆนิดนึง ผัดหอมๆค่ะ แล้วเราก็ค่อยเอา หมูลง ผัดขาหมูนี่มันก็จะคล้ายๆกับพวกผัดหมูป่าจังซี่ค่ะแต่ว่าบ่แซ่บส่ำดอกหมูป่าปลอมค่ะ ก็อร่อยใช้ได้เหมือนกัน ผัดให้มัน ผัดให้พอสุกนะคะแล้วก็เราก็จะปรุง ตัวนี้ชูรสค่ะ ไม่ไม่มักก็บ่บ่ใส่จ้ะ แล้วก็น้ำมันหอยเล็กน้อย เพราะว่าเค็มอยู่แล้ว บ่ได้ปรุงหยังเพิ่มหลายเด้อค่ะ เพราะว่าเนื้อหมูมันเค็มอยู่แล้ว แต่ก็จะแบบเค็มไม่มากอ่ะ พอแซ่บ อันนี้ก็น้ำตาลจ้ะ แล้วแต่ผู้มักหวานหน่อยหวานหลายจ้ะ แล้วก็ใส่หอมลงไป แค่นี้เลยจ้า เราก็จะผัดผัดผัด พูดแล้วก็หอมค่ะ กลืนน้ำลายไปน้ำ <laughs> แค่นี้เราก็จะผัดผัดแล้วเราก็เรียบร้อย จะเติมถั่วลงไปก็ได้แล้วแต่มักค่ะ ผัดพริกแกง เติมถั่วแล้วก็ตบท้ายด้วยโหระพาค่ะ ใบโหระพา แต่ว่าไม่มีนี่ก็ไม่ใส่จ้ะ แค่นี้ก็อร่อยแล้วค่ะ ง่ายๆ ภาษาคนไกลบ้านนะจ๊ะ โอเคค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ สุผู้สุคน เนี่ยประมาณนี้ค่ะ กับข้าวทำ ทำง่ายก็ง่าย ว่าทำยากก็ยากแล้วแต่จ้ะ ทำ ทำกินกันง่ายๆจ้ะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากๆจ้า บ๊ายบาย แซ่บๆกัน แล้วชิม อันนี้แม่ขวัญกินกับข้าวเหนียว บายแล้วกัน อยู่ต่อค่ะ กินกับข้าวเหนียวค่ะนี่ สุดยอด <laughs>